มาครับ
สามสองหนึ่ง
มาครับ
action ถ่ายให้เห็น เออนักแสดงนะครับหน้าใหม่นะฮะนี่ครับ ออกจากเรือนจำนะครับ วันนี้ได้เล่น เอ็ม วี นะครับครั้งแรก จะบอกว่าผ่านผ่านเลยวันนี้คือคือคือกันเออเอาไหมเยี่ยมแบบนี้ละเออ เอาไหมไหมเอาไหมไหมไหม เอาไหมไหม คัดโอเค
โต้งวันนี้งานเข้านะรู้ไหม
บอกเล่าเอาไหม
เอาเอาว่ารับเหรอ
เอาไหม action
ครับนายอ่าครับเดี๋ยวจัดการให้ โต้งมื้อนี้งานเข้าเด้ ถุงหนึ่ง จัดการให้มันเรียบร้อยนะ อย่าให้พลาด
โอเค เดี๋ยวจัดให้
อย่าสูบเบิดนะ
เล่นเลย
อ้ายอาม มื้อแลงอยากไปโลตัส พาไปโลตัสแหน่เด้อจ้า
แต่รอก่อนได้ไหมเงินเดือนพี่ยังไม่ออกเลยอ่ะ
โอ๊ย อ้ายก็จั่งซี้ล่ะ ผลัดมื้อไปเรื่อยเรื่อย บ่พาไปจักเที่ย
นะรอก่อนนะเดี๋ยวถึงเวลาเงินออกพี่จะพาไป
ท่าก็ได้จ้า
แล้วไอ้ม่อนไก่โต้งได้มาเกาะแกะเฟิร์นบ้างไหมเนี่ย
โอ๊ย ซุมขี้ยาจั่งซั้นหนูบ่ได้สนใจดอกอ้าย
จริงหรือเปล่า
อีหลีจ้า บ่ได้ตั๋วดอก
อย่าโกหกนะ
ตั๋วจ้ะ
สัญญา
สัญญา
คัดเยี่ยมโอเค
แจ๋วกัด เอาพี่อาร์มก่อนพี่อาร์ม
ครับผม
มาถ่ายวันนี้มาถ่ายอะไร ถ่ายซิง
ใส่เสซิ่งครับ
ถ่ายซิงถ่ายซิงมาเป็นฉากหลังเนาะ มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็ขอ ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตาม อาร์มนินามหน่อยครับเป็นกำลังใจให้นะครับอย่าดราม่ามากครับผมมีอะไรไม่พอใจคอมเมนต์ผมเลยครับผม เต็มที่เลยครับ พร้อมที่จะรับ เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
อันนี้ เป็น เอ็ม วี แรกที่เล่นใช่ไหม
เพลงนี้เป็น เอ็ม วี แรกในชีวิตครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะว่าก็ได้เห็นพี่นักร้องในทาง YouTube นะครับ ก็เราก็ไม่คิดว่าวันนี้เราจะมาได้มาถ่าย เอ็ม วี ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ครับ
เร้าใจไหมครับ
ก็ก็ไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่เพราะอิจฉาตัวโกงครับเพราะตัวโกงนี่ได้ใกล้ชิดนางเอกมากกว่าพระเอกครับ
โอ้ ความรู้สึกความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกตอนนี้ก็ก็ดีใจได้ใกล้นักร้องครับ
โอเคครับ แล้วแล้วพี่ถามผมไหมความรู้สึกตอนนี้ผมเป็นยังไง
น่ารำคาญครับ
คัน
ผมรู้สึกว่าไฮไฮไต่ผมแล้วครับตอนนี้ ไข่ฮ้างฮังอีหลีครับมื้อนี้บรรยากาศมีให้พร้อมครับผม
ครับ สวัสดีครับ โต้งขาล็อคครับผม วันนี้เรามาถ่ายซ่อม เอ็ม วี เพลงไข่ฮ้างฮังของปักน้อยครับ
ไม่ซ่อมไม่ซ่อมเราเพิ่งมาถ่ายใหม่เลยถ่ายซิงค์
อ๋อเรามา
ถ่ายซิงค์ถ่ายซิงค์
ถ่ายใหม่ครับไม่ใช่ถ่ายส้ม
ถ่ายทิ้ง
เออไม่ใช่ถ่ายซ่อม
ถ่ายซิง
ถ่ายซิงค์พี่ปาร์คครับนักร้อง
ถ่าย ถ่ายเสริม
ซิงค์ซิงค์ร้องซิงค์ร้อง
ซิงร้องอ๋อครับผม
เออครับ ความรู้สึกความรู้สึกให้พูดความรู้สึกที่เล่นเอ็ม
ความรู้สึกเลยพี่
วี หน่อย
ตื่นเต้นครับ นี่เป็น นี่เป็นครั้งแรกที่จะ ที่ต้องได้ถ่าย เอ็ม วี พี่ เพราะว่า พี่จอนนี่ให้โอกาส ผมก็ต้องขอบคุณพี่จอนนี่มากครับ ขอบคุณพี่โจ้ด้วยครับ ขอบคุณเจลิน ขอบคุณเคนน้อยครับ ขอบคุณปั๊กครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาแสดงในเอ็มวี
โอ้ไฟ
เพลงไข่ฮ้างฮังครับผม
ไฟสวยเลย ไฟสวยเลยครับ
ถ้ายังไงโต้งก็ฝาก เอฟ ซี พี่จอนนี่ครับ ช่วยติดตามเพลงไข่ฮ้างฮังครับ ติดตาม
เอฟ ซี เจลินจวดเดอะซีรีส์
โอ้ใช่ครับ
เอาไอ้โจ้ได้เลย
ฝากด้วย
เอา
แล้วก็
ครับฝาก เอฟ ซี เจลินจั่วเจลินเมียเสียปุ๊จวดเดอะซีรีส์
ก็เสียปุ๊รถแห่จวด
แล้วก็ เอฟ ซี ของ
รถ
เสียปุ๊
รถ
รถแห่
สาย
จวดเดอะซีรีส์ใช่ไหม
รถ
เอาให้ฝากช่องตัวเองให้ฝากช่องตัวเองหน่อยฝากช่องตัวเองหน่อยเอา
ครับผมฝากช่องช่อง YouTube นะครับผมโต้งขาล็อกด้วยครับผม
ขอท่าล็อกหน่อย
ว้า
เป็นอย่างต่อบลูทูธบ่ได้นี่พี่ลินโอเคโอ้แสงจ้ามากพี่ลินอย่างสวยเลยไหมโอ้พี่ลินอย่างสวยเลยไหมช็อตนี้เดี๋ยวถ่ายพี่ลินเก็บไว้ก่อน
เอามันเดียวเลยอ้าวสวัสดีพี่ทินครับ
สวัสดีพี่ลิน
โอ้นี่แหละครับคนติดตาม
เอาขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแกสเต็ปผู้ช่วยเดอะซีรีส์ได้เลยนะคะ ช่องอื่นไม่ต้องไปกดค่ะ
ครับผม
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไม่ต้องไปกดนะคะนี่มาเบื้องเอ่อเบื้องหลัง นะคะถ่ายทำมิวสิกเพลงไข่ฮ้างฮังนะคะอย่าลืมเข้าไปติดตามเด้ออย่าลืมเข้าไปอ่ารอติดตามนะคะ
เบื้องหลังนะครับ
ว่าตอนนี้ซีรีส์เริ่มต้นยังไงบทเป็นยังไงนะคะฝากทุกคนด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรอามพี่ไม่ใช่อย่าง
ต้องไปต้องมากกับมวน
มวนมวนมวนโซโล่ ตีคอร์ดไปก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ต้อง อามลุกลุกไม่ดูเขาเลยอ่ะ
ทิ้งเพื่อนเลยอ่ะ
ดีนั่นหน้าผมไม่สูงไปที่
ดีกว่า
บอยก่อนนะพี่บอย
คือจังไข่ฮ้างฮังที่ถูกทิ้งลำพังบ่มีวันได้
บอกคือยังบ่ว่าปานนั่นก็ได้
เอามามากันกัน
แยกออกจาก
เถียงกันอ่ะเถียง
เถียงกันนั่นซื้อไหม
เข้าใจป่ะ
เถียงกัน
อันนั้นเมื่อกี้มันตีกันแล้วเข้าใจป่ะคือเรื่องมันจบแล้วพวกตัวเสียผู้หญิงคนนี้คนนี้ไปแล้วเข้าใจป่ะ
ไปเถียงกันไปเถียงกันมาเดี๋ยวก็ยังบัดกันมาแล้วซึมเศร้าก็จังมันคือได้ก็มันจังปลอบใจกันว่านี่นะ
บ่บ่ได้ให้ขากันไปเถียงกันด้วย
ก็แต่งเพลงนี้บ่ครับ
เออ
ตอนนั้นกำลังแบบ เหือดเหือดเหือดเออ ในตอนนั้นนะครับก็ คิดเห็นคอนเทนต์แบบ ไข่ฮ้างฮังก็คือ ความฮักที่มันบ่มีวันที่ได้สมหวังนะครับก็คือไข่ฮ้างฮังที่มันเน่า แม้นว่าสิพยายามส่ำใดมันก็บ่สามารถแตกเป็นไก่ไปได้ ครับผมก็เปรียบเสมือนความฮัก ที่เราพยายามส่ำใดก็บ่มีวันที่จะสมหวังไปได้
โอ้
ประมาณ
ภาคกลาง
อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับภาคกลาง
ไข่อะไร
น่าจะไข่เน่าไข่อะไร
ไข่เน่าไข่ค้างรังที่มันไม่มีโอกาสฟักเป็นตัวใช่ไหม
ไข่ค้างรังเนี่ยประมาณนี้
มันก็เหมือนความรักใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ
ช่องพี่ช่อง YouTube พี่โจช่อง
โอ้ช่องระดับจักรวาลเลยไม่รู้เหรอ
อะไรพี่
ระดับยูทูบเบอร์นั่นนี่
โต้งจะเข้าไปติดตาม
เฮ็ดดี หัวดี เออเฮ็ดดีหัวดี
เฮ็ดดีหัว
ฝาก เอฟ ซี โต้งนะครับเฮ็ดดีหัวปี
ดี
แกง ไอเชนกูไม่ออกไปด้วยแล้ว ไอเพลงนี้เพลงนี้ใส่เวลาแต่งโดนมาฝาก
คืนเดียวครับ
ขึ้นเดียวแต่ง
แม่น
ตอนนั้นอกหักบอก
กะนิดๆครับจี๊ด
ใช้เวลาคืนเดียวแต่ง
ๆครับ
อืมโอเคอามรู้จักไหมไข่ไข่ฮ้างฮังรู้จักไหม
ไก่ที่ไข่ ไก่ที่ไข่แม่ไก่มันฟักไว้
อืม
แล้วแม่ไก่มันก็หนีไป
อืม
ก็เป็น
ให้มันแตกก็มือ
ไก่ไข่ที่ล้างรัง
บีบแตกเลยบ่
เหมือนชีวิตเราไหม
ไข่ห้างที่คน
คล้าย
คล้ายๆคล้ายตรงไหน
บีบมันแตกก็มืออย่างเงี้ย
ความรักที่ไม่สมหวัง
เพราะตัวนี้ไข่ไข่อันนั้นครับ
รักมาตั้งหกปีแล้วสุดท้ายก็ หนีจาก
พูดเต็มที่เลยจากใจเลยพูดเต็มที่ได้เลย
สุดท้ายแล้วก็หนีจากเราไป
ไข่ฮ้างฮังนี่คือไข่ที่แม่ไก่ไปไข่ไว้ในฮังไข่แล้วแม่ไก่ก็เข้ามาฟัก เขามาฟัก ฟัก ฟักลูกจนแตกออกเป็นลูกแล้วก็พาลูกออกไปแต่ว่าไข่ที่เหลืออยู่นี่เป็นไข่ฮ้างฮังแม่นบ่อ้าย
ไปยังไงวะ
เปรียบเทียบกับความรักได้บ่
ได้ครับเปรียบเทียบกับความรักเหมือน ความรักที่เขาไม่เอาประมาณนี้พี่ ความรักที่ความรักที่เขาบ่อยากสิบ่อยากต้องการบ่อยากมี ความรักที่เขาบ่สามารถสิเฮ็ดให้มันสมหวังบ่สามารถสิเฮ็ดให้ไข่เน่านี่ฟักเป็นโตได้ประมาณนี้ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้
ฮักของพวกมึงสองคน มันก็ซ้ำไข่ฮ้างฮังในมือกูเขาบ่ไปฟักให้มันแตกเป็นไก่ดอกแม่นว่าแตกออกมาก็มีแต่เหม็น นี่เหม็นบ่แม่งเอ้ยมือเจ้าของ
ครับ
บอกว่ามึงสิไปหาผู้ชายนะ
กูอยากตายอีกเนี่ย
ไอ้ไอ้หัวมันก็รุดด้วย
เดี๋ยวเอาเสียงเลยเอาลง
มาครับ
เอาเพื่อนสิไปใส่
จะเอาไปหาหมูพ่อ
โอ้ยพ่อโหอยู่ดอกว่าสิไปหาผู้ชายก็สิไปหาผู้ชายก็คบคนดีๆนะพ่อนี่ประวัติพ่อนี่ผ่านมาหลาย อยากให้ลูกได้ดีนะนะบ่แม่นหยังดอก
โอ๊ยเฒ่าแล้วก็ยังสิจมไรพ่อ ไปก่อนดอก
เออตาลุด
สวัสดีครับปอ
เออหวัดดีหวัดดีเอามาจะใส่ส่ง
น้องเฟิร์นอยู่บ่ครับ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นบ่อยู่น้องเฟิร์นขี่รถไปกับผู้บ่าวเหรอ
คือว่าจังซั่น
เอ้าเขามาหักกันเนาะก็ไปนำกันแล้ว
ไผบ้านไหน
บักอามบ้านนะแก
เดี๋ยวมึงเจอกูอาม
โอ้ยเศร้าตรงเศร้า
ระวังไว้ซุ่มเจ้านั่นระวังไว้
เศร้าเพราะว่าพ่อนี่ผ่านมาหลายแล้ว ผ่านคุกผ่านตารางมาผ่านเลือดจำมาไม่ไม่สดๆร้อนๆนี่กันยานี่
คอยบุ้งหูดอกเจ้าบ้านหยังมาเนี่ยแต่ว่าระวังไว้ซุ่มเจ้านั่นบอกบักอามนำ
พอพวกเดียวเด้อ
มามามากูจะพาไปหาเงิน มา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 
คัด
มาแรงไงส่วนไปมึงมาลำไปนำบ่
ไปอยู่จ้ะ
จ้าจ้าจ้า เฟิร์นจ๋าอ้ายซื้อโทรศัพท์มาให้
อุ้ยไอ้โต้งมีโหวตบ่นี่อ้ายเอาเงินมาแต่ไส
โอ้ยบ่ต้องห่วงหรอกเงินอ้ายหลาย
ทำไหนจะมองอยู่ไหนวะจะมองอยู่ไหนจะมองอยู่ไหน เอามากว้างเอามากว้าง
รับกว้างง่ายนะรับกว้าง รับกว้าง
รับ เร็วไปเอามา
นานไป
ม่อน กูมักไอ้เฟิร์นว่ะ
มึงมักเขาแท้บ่
มักอีหลีเลยเว้ย
คันมักกูสิจัดให้ ปล่อยของรถนี้ไปแล้ว น้องเขาอยากได้หยังมึงก็ซื้อให้เขาซะติล่ะ จะได้ใจเขาดอก
เออ
Action
ผู้หญิงคนนี้ของกู เฟิร์น เฟิร์นมาหาพี่
เอาไหม อ่า
เฟิร์น มาหาพี่